สวัสดีค่ะ Ing Janome ค่ะนี่สัญญากับลูกค้าไว้ว่าเราจะมาทำความสะอาดของจักรคอมพิวเตอร์ระบบกระสวยหงายกันบ้างนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่จะทำความสะอาดและหยอดน้ำมันจักรกัน จะมีไขควงที่เป็นแบบแบนเป็นลักษณะเช่นนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้ 2จะเป็นแปรงปัดทำความสะอาด 3จะเป็นน้ำมันหยอดจักรที่แถมไปกับตัวเครื่องหรือลูกค้าซื้อเพิ่มได้ เรามาดูขั้นตอนการทำขั้นตอนแรกให้ถอดสกรูตรงนี้บางรุ่นจะไม่ต้องถอดสกรูอะค่ะ มันจะมีตัวดึงล็อกที่เป็นแผ่นครอบตรงนี้ออกเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ใช้ไขควงแบนๆตรงนี้ค่ะ หมุนออก ออกเลยค่ะ เสร็จแล้วเปิดแผ่นตรงนี้ออก ยกแผ่นครอบตรงนี้ออกนะคะ ปรับระดับยกขึ้นมาค่ะ ก็จะมีเศษฝุ่นเศษด้ายอุดตันนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุในการเย็บและเสียงดัง เราปัดเศษฝุ่น ที่เป็นเศษอย่างนี้ออกให้หมดเลยค่ะ หรือจะใช้เครื่องเป่าฝุ่นออกได้ ตรงนี้เรายกออกก่อน แล้วก็ ยกตรงนี้ออกเลยนะคะ ที่เป็นกระเช้าเลยค่ะ กระสวยหงายจะเรียกว่ากระเช้านะคะ ตัวดำๆเนี่ย และตรงนี้ก็ใช้เขี่ยได้ เยอะเลยค่ะ อันนี้จะเป็นฝุ่นทั้งหมดเลยค่ะ เป็นต้นเหตุของเสียงดังนะคะ เราทำความสะอาดบริเวณนี้เรียบร้อยแล้ว ตรงด้านในตรงนี้สังเกต มันจะมีเป็นเหมือนใยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสำลีซับน้ำมันนะคะ จะไม่ใช่ฝุ่นนะคะ ห้ามดึงออก ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วหยดน้ำมันจับตรงจุดนี้ค่ะ จะมีสำลีตรงนี้ซับอยู่ หยด2หยดนิดเดียวไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็หยดตรงร่องตรงนี้ค่ะ ที่มีการเคลื่อนไหวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลองเทสดูค่ะ เสียงเบาค่ะ หล่อลื่น อันนี้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วเรามาประกอบ และกระเช้านี้เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสังเกตตรงนี้จะมีเขี้ยวค่ะ ให้เขี้ยวตรงนี้ตรงกับร่องนี้ นี่นะคะร่องนี้ ใส่ตรงนี้ลงไป มันจะลงร่องของเขาพอดีค่ะ ลองเช็คดู ถ้าใส่ถูกต้องตรงกระเช้าเนี่ยจะไม่หมุน จะหมุนแค่กรอบนอก อันนี้เรียบร้อยแล้ว ทำความสะอาดยาน้ำมันจักรเรียบร้อยแล้ว ปิดแผ่นเพจตรงนี้ครอบแผ่นจักรไว้ เสร็จแล้วหมุนสกรูให้แน่น พอแน่นเสร็จนะ หมุนตรงนี้ เสร็จแล้วเรามาดูวิธีการทำความสะอาดและหยอดน้ำมันจักรด้านบนกัน บางรุ่นจะเปิดแผ่นครอบตรงนี้ได้เลย บางรุ่นจะมีสกรูหมุนตรงนี้ ให้ลูกค้าหมุนสกรูตรงนี้แล้วค่อยเปิดแผ่นครอบตรงนี้ออก เสร็จแล้วทำความสะอาดปัดเศษฝุ่นเศษด้ายออก มาหยอดน้ำมันจักรตามจุดตรงนี้ เวลาเราหมุนมันจะมีข้อเหวี่ยง ตรงหลักเข็ม ข้อเหวี่ยงตรงนี้นะคะ ทุกจุดที่มีการเคลื่อนไหว ตรงนี้ ไม่ต้องหยอดเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเปื้อนชิ้นงานของเราหรือเสื้อผ้าเราค่ะ เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ได้ชมวิธีการทำความสะอาดและหยอดน้ำมันจักรเมื่อกี้นะคะ สังเกตได้ว่าฝุ่นเยอะมากเลยค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เครื่องเรานิ่มแล้วก็เบาลงนะคะ ตัวนี้หวังว่าเพื่อนๆคงนำไปใช้ประโยชน์ได้เบื้องต้นเลยนะคะ ค่ะ วันนี้หญิงก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ